คนบ้ากับคนเมาคุยกันว่า พี่โชดคุยกับไอ้
สวัสดีนะคะ วันนี้แม่แก้วเพิ่งจะหัดไลฟ์สดนะทุกคน
คุยกันได้ผมว่าคนเดียว พี่มานั่งมองดูเนี่ยโอ้โห
เสียงอาจจะ
คุยกัน
อู้อี้
ไปด้วยกันได้แต่คนนึง
ภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เพราะว่า ทำงานไป
ทุกวันนี้เขาแค่คุยได้แค่นั้น
คือ แม่แก้วอะเข้ามาลง Facebook เออไม่ใช่
คุยกับคนเขาก็ด่า
เข้ามาลง YouTube แต่ว่าไม่เคยไม่เคยขึ้นไลฟ์สด
เก่งดัดนี้ทำตัว
ไม่เคยขึ้นเลย ลองค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาไลฟ์สดในแพลตฟอร์มนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ตัวแม่แก้วไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้ทางด้าน Facebook เออทางด้าน YouTube เลย พูดผิดตลอดคน ทางด้าน YouTube เลยคือเห็นคนอื่นเขาบอกว่าลงได้เราก็ลง หอมกาแฟจ้ะ คือไม่เคยเข้ามาไลฟ์สดห้องนี้เลยแม่จะลงแค่
มีค่ะโลละสิบห้าบาท
คลิปสั้นค่ะคลิปยาวก็ไม่ค่อยมี ตั้งแต่มาเริ่มลงก็น่าจะไม่นานนี่แหละมาลง
สองร้อยสามสิบห้า
ลงก็มันมันดีอย่างนะคะ ที่นี่มันจะมีแบบ ไม่ค่อยมีคอมเมนต์ให้เราตอบเนาะ เรามีคลิปอะไรที่น่าลงเราก็ลงไปถ้าไม่มีก็
สองสามห้า
เว้นได้ อย่างของแม่แก้วเนี่ยแม่แก้วจะลง วันละสองคลิป บางทีก็ลง บางทีก็ลืม เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น ส่วนมากจะเป็นลูกชายที่เข้ามาเล่น ในแพลตฟอร์มนี้เนาะ ส่วนมากจะเป็นเด็กๆที่เขาเข้ามาดูคลิปสั้นกัน เขาก็ชอบพูดว่า แม่เข้าไปอยู่อะไรใน YouTube หนูดู หนูดู YouTube อยู่ดีๆแม่ก็เด้งขึ้นมา คือเด็กเขาก็ไม่รู้นะว่า ของเรามันขึ้นฟีด เราดีใจแหละว่ามีคนเห็นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัวเขาเขาไม่ชอบ คือไม่รู้ด้วยว่าเขาไลฟ์สดกันนานแค่ไหนนะที่นี่ เป็นชั่วโมงหรือว่า สามสิบนาที คือจริงๆแล้วอะ ไม่ได้ถามใครเลยนะทุกคน ขนาดคลิปยาวเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ลงแต่ก่อนก็ลงคลิปยาวด้วย แล้วก็ลงคลิปสั้นด้วยเหมือนยอดวิวมันนิ่ง พอยอดวิวมันนิ่งเราก็เลยไม่ได้จับทางไม่ถูกก็เลยไม่ไม่ลงนะ แต่ถ้า แต่อย่างวันสองวันนี้ยอดวิวก็ดีขึ้นค่ะแม่แก้วลง แม่แก้วลงคลิปสั้นก็จะ มีที่คลิปที่แบบมียอดวิวขึ้นไปถึง เจ็ดพัน แปดพัน เราก็ดีใจละ ไม่เคยถึงหมื่นหรอกแม่แก้วอะแค่ถึงแบบ หลักพันนี่ก็ดีใจแล้วค่ะ ไปถามว่าจะผ่านไหมอันนี้เราไม่รู้ เพราะไม่เคยเข้ามาเล่นแล้วศึกษาก็ไม่เข้าใจ เหมือนกันกับไปเล่นบ้านฟ้าก็เหมือนกันทุกคนแม่แก้วไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อะไร เล่นเป็นปีๆเล่นตะบี้ตะบันเล่นไปเรื่อยๆมีคลิปก็ลงตะบี้ตะบันลง ตะบี้ตะบันลงไปเรื่อยๆอะ หากาแฟก่อน ได้กินกาแฟเขาแล้วก็แบบ อยากกิน
อะไรจะกินมั่ง
เย้ <laughs> ได้กินแล้วมันหอมเลย ยังอยู่หรือเปล่าของเราเนี่ย อ๋อ หนูมีอาโวอยู่ หนูมีอาโวปั่นอยู่ในช่องฟิต โอ้ไปเอาอาโวมากินก็ได้ อาโวคาโดปั่นอยู่ในช่องฟิตอยู่ ไปจ้ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
ได้โดน
ยังไม่ขึ้นมา ไปเอาอะโวคาโดปั่นกันทุกคน โอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่แก้วในเด้อจ้ะแม่แก้วก็อยากผ่านช่องทาง YouTube คือกัน YouTube Short น่ะแม่แก้วอยากผ่าน อยากผ่าน อยากผ่าน เอ่อ <coughs> แต่บ่รู้วิธีเฮ็ดแหมทุกคน เห็นบางคนเพิ่นว่าไลฟ์สดช่วยก็ได้เพิ่นว่าชั่วโมงถึงเร็วแต่ข้อยก็ บ่เข้าใจจักสิเฮ็ดจั่งใดมันคือกันกับ ไลฟ์อยู่เฟซบ่ซี้นะ อะโวคาโดปั่น หือ มันคือบ่ขึ้น <laughs> ตั้งแต่เช้าพู้น อะโวคาโดปั่นตั้งแต่เช้า ข้อยมีอะโวคาโดทีนี้ก็เลยไปไปขอให้พี่เพิ่นปั่นให้ ร้านเลาขายกาแฟ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่แก้วเนาะแม่แก้วแม่แก้วไม่เคยไลฟ์ตรงนี้เลยไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เห็นมีรูปคนขึ้นยี่สิบแล้วก็รูปกดไลค์ขึ้นข้างบนสามแต่แม่แก้วไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นมา ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อสงสัยจะเป็นครั้งแรกมันก็เลยไม่เห็นอะไรเนาะทุกคน เหมือนเรานั่งพูดอยู่คนเดียวอะเพียงแต่ว่าเห็นหรือว่าเพื่อนๆเขาอาจจะเลื่อนผ่านไถไถฟีดผ่านมาก็เลยเห็นค้างๆอยู่ที่หน้าจอเนาะถ้าใครมีคำแนะนำใดๆก็แม่แก้วรบกวนไปคอมเมนต์ไว้ที่โพสต์ของแม่แก้วนะโพสต์โพสต์ที่คลิปสั้นแม่แก้วโพสต์ล่าสุดเนาะและแม่แก้วจะขอบพระคุณอย่างมากเด้อที่มาช่วยให้คำแนะนำเนาะไม่รู้ว่าตัวเองอะทำผิดกฎไหมทำถูกไหมถามใครก็ไม่ได้เพื่อนก็เหมือนแบบทุกคนยังไม่ผ่านทุกคนก็แบบเพิ่งจะหันมาลงกันก็เลยไม่มีใครต่างคนต่างไม่รู้เข้าไปฟังคุณครูท่านนั้นท่านนี้ก็เหมือนไม่เข้าใจอะปึกก็ว่าได้ทุกคนเออบอกง่ายๆก็ว่าปึกเนาะข่อยเห็นอั่นคนลาวทางบ้านข่อยอะเพิ่นไลฟ์สดข่อยข่อยไถฟีดไปข่อยก็เห็นเพิ่นนั่งไลฟ์สดลางเทื่อเพิ่นก็ไปสอนปลาไปเฮ็ดกิจวัตรประจำวันนี่แหละเพิ่นก็ไลฟ์สดไปนำข่อยก็เลยว่าอ้าคือดีแท้น้อว่ะแต่ข่อยก็บ่ได้ถามรายละเอียดเพราะว่าก็บ่ได้สนิทกับเขาหั้นนะก็เลยบ่รู้ว่าสิถามไผมีอยู่เพื่อนที่เฮ็ดเฟซเฮ็ดเฟซนำกันแล้วเพิ่นผ่านแต่ว่าก็บ่กล้าถามเพิ่นเราบ่ได้สนิทกับเพิ่นเพื่อนบางคนเพิ่นก็บอกอยู่ดอกอย่างเราถามรายละเอียดนู่นนี่นั่นที่เฮ็ดมานำกันน่ะเพิ่นก็บอกแต่ว่า YouTube อะส่วนหลายเพื่อนส่วนหลายก็ยังบ่มีไผผ่านหืออากาศหนาวแต่ยังกินปั่นอะโวคาโดตื่มอยู่ข่อยเห็นชื่อคุณบุญเรืองจักชื่ออิหยังนามสกุลเลาข่อยอ่านบ่ออก ขอบคุณทุกท่านนะคะ แม่แก้วจะขออนุญาตไลฟ์จักสิบนาทีเด้อทุกคน ลองเบิ่งก่อน ถ้าว่าช่องนี้ไลฟ์สดได้ดี เวลาขึ้นดีเพิ่มเติมแม่แก้วก็จั่งสิลองมาไลฟ์เบิ่ง เพราะว่าเห็นมีหลายคนเพิ่นแนะนำมาว่าต้องไลฟ์สดจั่งสิผ่านว่าซั้น เพราะว่ายอดวิวเรามันบ่ถึงเพิ่นว่า ก็เลยสงสัยว่ามันคือกันกับ อั่น บ้านฟ้าอยู่บ่ที่เราเฮ็ดจั่งซี้นะ แค่สงสัยก็อยากทดลองเนาะทุกคน หลายคนบอกก็สิบ่ส่ำเจอประสบการณ์กับเจ้าของ แต่ส่วนหลายประสบการณ์ยากยากทั้งหลายแม่แก้วบ่ค่อยเจอดอก เจอแต่ว่าพอแก้ได้หั้นนะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่แก้ว แก้วขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ลงจั่งใดเนาะบัดทีนี้ ลงจั่งใดบัดทีนี้ เอ้า ข้อยปิดไลฟ์สดบ่เป็นหมู่เจ้า เอ้า ขึ้นได้ลงบ่ได้ โอ้โห ข้อยงึดเจ้าของ ออกจากช่องหยังเนาะบัดนี้